สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมชันแบงค์จากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะวันนี้มาประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะโดยเราจะมีการแชร์แผนหรือไอเดียในการวางแผนการเทรดสำหรับตัวทองคำตัว BTC เนาะให้ในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนกลุ่มของกลุ่มนักเรียนเนาะเราจะมีกลุ่มนักเรียนตอนนี้คือรุ่น 12 เนี่ยผมปิดไปแล้วเรียบร้อยในกลุ่มนักเรียนเราจะมีไลฟ์ให้ก็คือในไลฟ์ของตัวช่วงเย็นเนาะจะมีไลฟ์ตัวทองคำแผนในช่วงเย็นแล้วก็ตัว TFEX แล้วหุ้นวันละ 5 ตัวเนาะแต่สำหรับคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มของคนเปิดพอร์ตได้โดยเราจะมีแผนของตัวทองคำให้ทั้งรอบกลางวันแล้วก็รอบเย็นเนาะโดยรอบเย็นก็คือมาจากแผนที่เราไลฟ์กับกลุ่มนักเรียนเนาะผมจะส่งเป็นคลิปวิดีโอเข้ามาให้ในไลน์ของกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะส่วนแผน BTC อาจารย์พีทที่จะอัปเดตให้ในแต่ละวันให้แล้วเนาะก็ทั้งหมดจะเป็น เหมือนเป็น คลิปเป็นแผนในการวางแผนการเทรดอธิบายแผนในการวางแผนการเทรดประจำวันให้เนาะไม่แล้วก็ในกลุ่มไลน์ก็จะมีการ พูดคุยกันแล้วก็มีการส่งสัญญาณให้สังเกตเนาะว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยเราจะเล่นฝั่งไหนแล้วก็ฝั่งไหนในเล่นฝั่งไหนที่ได้เปรียบในช่วงนั้นๆเนาะก็ใครสนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มได้ก็สามารถที่จะกดคลิกลิงก์เข้ามาเนาะจากลิงก์เข้ามาเนี่ยจะมี ตรงนี้เนาะจะมีลิงก์ตรงนี้ให้ลิงก์ตรงนี้ให้กดคลิกลิงก์ตรงนี้เข้ามาได้เลยแล้วก็ใส่รหัสพันธมิตรตามนี้เลยเนาะใครที่ได้เลขส่วนใครที่ได้เลขพอร์ตมาแล้วเนาะก็ รบกวนทักไลน์ผมหน่อยเนาะก็คือ B ทักไลน์ผมเข้ามาเนาะ BAEWANGBANK แล้วก็ทักไลน์เข้ามาแล้วก็แจ้งเลขที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะว่าเปิดพอร์ตเข้ามาแล้วผมจะให้แอดมินเนี่ยเป็นคนตรวจสอบเนาะแล้วก็ดูเงื่อนไข ทำตามเงื่อนไขอะไรครบก็สามารถที่เข้ามาในไลน์กลุ่มได้ส่วน เงื่อนไขเนาะก็เดือนหนึ่งก็อย่างน้อยก็มีออเดอร์อย่างน้อย1ออเดอร์ก็โอเคแล้วเพื่อที่จะเข้ามาในกลุ่ม สังคม การเทรดของเราเนาะ ก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านฮะขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะมาดูอัปเดตแผนทองคำหน้างานตอนนี้เนาะตอนนี้วันนี้วันจันทร์ที่ 22 กันยายนแต่เวลา 10:42 น.จากแผนเมื่อวานที่ทำไว้ให้เมื่อวานเนาะก็เราเทรดวันกันวันนี้เนาะแนวทางก็คือมองว่าถ้ามันขึ้นต่อเนี่ยแถวๆโซนสัก 3690 ตรงนี้แหละอันตรายเป็นจุดที่เราจะหาจังหวะในการ sell ตรงนี้ลงมาเนาะเพราะมันเป็นฐานของแดงยาวของ time frame day ตรงนี้เนาะแล้วสุดท้ายก็ คือเปิดมาตอนเช้าแล้วมีการย่อเนี่ยไอ้ตรงท่อนนี้แหละโอ้โหคือเข้า sell ตรงนี้เนาะแล้วดีดขึ้นมาโอ้โหเกือบจะเบรกเกือบจะไป เบรก 3703แล้วแต่สุดท้ายก็ลงมาให้ ออกแถวแถวโซน38 3686เนาะซึ่ง M15 oversold พอดีชุดนี้ คือให้หนีก่อนแหละเพราะอะไรพอกลัวว่ามันจะขึ้นต่อแล้วก็จะขึ้นต่อไปหา target ถัดไปเนาะซึ่งอะไรเห็น hidden bull ตรงนี้เนาะนี่ Hidden Bull แล้วเกิดทั้ง3 Indy เพราะฉะนั้นยังไงเนี่ยขึ้นต่อแน่ๆแล้วเป้าหมายในการขึ้นของวันนี้ก็มีโอกาสที่จะไป new high ที่ 3708 จนถึง 3712 โดยประมาณ ทีนี้ จากหน้างานตอนนี้เนาะเดี๋ยวอัปเดตคร่าวๆให้แล้วกันก็มองว่าจะขึ้นต่อนะมองว่าจะขึ้นต่อไปหา target โซนบนเนาะโดยเราอัปเดตประมาณนี้ คือแผนเราดูที่ day ก่อน ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายตอนนี้เนี่ย day เนี่ยคือขึ้นมาจน เกิด price action ของการกลับตัวขึ้นแล้ว อันนี้เดี๋ยวผม ลบ alert ออกไปก่อน นี่ คือ day เนี่ยเกิด price action ของการกลับตัวขึ้นแล้ว เพราะว่าอะไรฮะ นี่มาด้วยแท่งเขียวยาวตรงนี้เนาะแล้วก็ปิดเกินเป็นทำเป็นแท่งเทียน bullish engulfing แต่ว่าเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเรามองว่าถ้ามันขึ้นต่อไปเนี่ยมีโอกาสที่มันจะขึ้นชนแนวต้านอย่างน้อย 3690 ตรงนี้เนาะแล้วจะเกิดการย่อพักตัวลงมา ประเด็นคือมันขึ้นแล้วมันย่อนิดเดียวแล้วมันก็ไปต่อ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นไป all time high อีกรอบหนึ่งนะวันนี้นะ ส่วน time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้ก็คือ oversold ยก low เรียบร้อย แต่ประเด็นคือ M10 ไอเนี้ยรอบๆของ Sto เนี่ยก็คือ เล่นการย่อแล้วก็ overbought แล้ว แต่ว่าสัญญาณคือจากตรงนี้เราเห็นเป็นอะไรฮะ เราเห็นเป็น hidden bull เนาะนั้นยังไงเนี่ยมีโอกาสที่มันจะขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนมากกว่าแล้วแหละตอนนี้เนาะ ส่วน4ชั่วโมงยังไม่มี price action ของการกลับตัวลงนะ ส่วน time frame 1 ชั่วโมง ตอนนี้เนี่ย เริ่ม คือตอนแรกเนี่ยเหมือนกำลังจะทำเป็นแท่งเทียนกลับตัวเป็นรูปแบบของอะไรฮะ นี่ evening star เนาะก็คือชุดนี้เห็นไหม เขียวแล้วก็ทิ้งไส้บน แล้วก็ลงมาเกือบปิดฐานล่าง แต่เผอิญไอ้แท่งนี้มันดันอะไร ดันขึ้นไปอีกขาหนึ่งแล้วเป็นแท่งเขียวยาวด้วย เรามองเป็นแท่ง key bullish ทันทีนะแท่งนี้แล้วก็แนวรับวันนี้ เผลอๆเนี่ยอาจจะลงไปไม่ถึง 36 3663 แล้ว มาแค่แถวๆสักครึ่งหนึ่งหรือหัว PP ซ้ายแต่เดี๋ยวก็3676 ตรงนี้แหละ ถ้ามันจะย่อนะวันนั้นวันนี้แนวต้านให้ไปดูก่อน time frame 1 ชั่วโมงที่มันเกิดการ ขึ้นเนี่ยจาก time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยมันมีหัวของ bullish di ตรงนี้เนาะ นี่ low oversold อยู่ตรงนี้แล้วก็ low อยู่ตรงนี้เห็นไหมมันคือสัญญาณของ bullish divergence เพราะฉะนั้นพอมันเบรกหัวนี้ขึ้นไปได้ เรามองขึ้นเป็นหัว bull di ขึ้นไปเนาะเราก็วัดเป้า 161.8 คือตอนแรกเนี่ย 127%เนี่ยเป็นแนว harmonic ซึ่งมีโอกาสที่มันจะชนแล้วย่อ ซึ่งมันก็ชนแล้วก็ย่อจริงๆ target ถัดไปอยู่ที่ 3700 วันนี้แนวต้านนะ วันนี้แนวต้านนะ 161.8 อยู่ตรงนี้ 3700ผมใช้โซนนี้ก่อน นี่เป็นของหัว bull di ของ time frame 1 ชั่วโมงชุดนี้นะ ส่วนแนวของการย่อพักฐานก็เราตีเป็นหัว PP ซ้ายเลยตรงนี้แหละ สักครึ่งหนึ่งแถวๆโซนเนี้ย3675 โดยประมาณ3675 เอาไว้ก่อน อันนี้เป็นแผนรอบกลางวันนะ อัปเดตนะ ส่วน time frame 15 นาที ก็ดูที่ 30 นาทีก่อน 30 นาทีจากข้างล่างเนี่ยมีการฟอร์มกรอบจากชุดนี้ ปึ๊บ แล้วก็ปั้งตรงนี้แล้วก็เบรกขึ้นไป สัญญาณหน้างานโอ้โหนี่คือถ้ามันลงมาอีกนะก็คือเป็น hidden bull อยู่แล้วถูกไหมก็มองว่ามีโอกาสจะขึ้นต่อทีนี้หน้างานของ time frame 10 30 นาทีมีหัวขาขึ้นก็คือชุดนี้ นี่วัดหัวขาขึ้นชุดนี้ขึ้นไปเนาะโดยมีเป้าหมาย ตรงนี้โดยมีเป้าหมายในการขึ้นอยู่ที่3699แล้วก็ไกลๆก็คือ36 3713 3717โดยประมาณอันนี้เดี๋ยวผมตีโซนไว้ก่อน อันนี้ของ30นาทีนะส่วน15นาทีคือหัวสวิงชุดนี้ ตั้งแต่เมื่อวันศุกร์แหละ ดูดิเห็นไหมการย่อโอ้โหก็ยังย่อยก low ย่อยก low โอเค เดี๋ยวผม เตรียม TP นี่มาแล้ว ผมเมื่อกี้ short ตรง 832.2 มาเนาะ นี่กำลังไหลมาแล้วเดี๋ยวผมเตรียม TP เดี๋ยวสัก 829.2 ตรงนี้เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคตั้งแล้ว เราดูนะว่าจะมาถึงไหมนะ 829.2 นะ รอบ2โอเคในส่วนของดูนะทีนี้ของ time frame 15 นาทีนะของตัวทองคำนะ เนี่ยต้นรอบของ30 นาทีก็ตามเมื่อกี้ที่วัดให้เนาะนี่แล้วนี่มันมี cycle อยู่ตรงนี้เนาะ RSI oversold ปัจจุบันคือเล่นชุดนี้เนี่ย คือมันจะยิง new high ก็จริงแหละแต่มองว่ามันเป็นสัญญาณของ bearish มันจะเป็นสัญญาณของ bearish เนาะ หัวขาขึ้นของ30 นาทีคือชุดนี้ นี่ ส่วนหัวขาขึ้นของ time frame 15 นาทีคือชุดนี้ นี่ นะเอาเป็นสีดำ แล้วก็ หัวสวิงชุดนี้ชุดใหญ่ชุดของการฟอร์มกรอบใน cycle ที่ใหญ่กว่าคือตรงนี้ นี่ เห็นไหมมันแนวต้านหลักของมันก็คือที่3690แหละแต่เผอิญมันเบรกขึ้นมาแล้วเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ มันจะมีโซน cluster โอ้โหนี่ข้างบนนี่คือ cluster หมดเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมองว่า พอเบรกชุดนี้ขึ้นไปส่วนตัวนะผมมองว่ามันจะขึ้นไปสัก 161.8 หรือไม่ก็ 127% อ่ะเนี่ยของชุดสวิงชุดนี้ เนี่ยถ้า 127% ก็จะอยู่ที่3699 ถ้า 161.8 ก็ 3703 แต่อ่ะโอเคถ้า 127% 3699 ผมใช้เป็น 3,700 เลยถ้วน 3,700 เนาะ 3,700 จนถึง 3705 นี่ตรงนี้ เป็นแนวต้านของวันนี้นะ เป็นแนวต้านของรอบนี้รอบอัปเดต ส่วน สุดซอยสุดซอยมันอยู่ตรงไหนนี่สุดซอยของต้นรอบจากข้างล่างก็คือตรงนี้ นี่ ผมลบก่อนให้เห็นแค่ เส้นเดียวนี่ นี่คือชุดแรกของมันเนาะ สุดซอยของเขาอยู่ที่ 3712 เพราะฉะนั้นแถวๆสัก 3715 ระวังเป็นแนว stop loss เพราะถ้ามันเบรกชุดนี้ขึ้นไปได้เนี่ยโอ้โหแสดงว่ารุนแรงแล้ว รุนแรงแล้วนี่ 3715 ผมเป็นแนว stop loss เนาะส่วนจุดหมุนของราคาฝั่งลงตอนนี้ก็ต้องขยับมาเป็นหัวสวิงซ้ายมือตรงนี้แหละ เห็นไหมเนี่ยหัวสวิงซ้ายมือตรงนี้หรือใช้หัวสวิงนี้ก็ได้แต่ผมใช้หัวสวิงนี้แล้วกัน 3793นี่3 3 3693.35ส่วนแนวรับ ยิ่งถ้าหลุด swing low ตรงนี้เนี่ยหัวขาลงมันจะเกิดเป้าหมายก็คือ3 3676แต่ผมใช้เป็น 3675 3675 นะ จนถึง 3670 3670เป็นแนวรับ นี่กรอบประมาณนี้แล้วก็ใช้ โลข้างล่างตรงนี้นี่ ใช้โลนี้ 3660 ผมใช้เป็นตรงนี้เลย 3656 363 3656.40 .40 นี่เป็นแนว stop loss กรณีที่เราเล่นย่อ buy โอเค กรอบรอบอัปเดตเนาะประมาณนี้ โอเคใช้กรอบนี้ได้เลยเดี๋ยวผมลาเบตัวอักษรแป๊บนึง สรุปแผนเนาะรอบกลางวันวันนี้เนาะ วันที่ 22 รอบกลางวันกลยุทธ์รอบกลางวันก็คือเราเล่นเด้ง sell ที่แนวต้านก็คือโซนนี้เนาะ3700 3705 ซึ่งเป็น high เดิมตรงนี้แหละเราหาจังหวะในการเด้ง sell โดยเราเช็ค H1 RSI H1 over bought ซึ่งตอนนี้เนี่ย RSI H1 เนี่ยก็ over bought เรียบร้อยแล้วด้วยนี่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่ RSI เนาะของ 1 ชั่วโมง เนี่ยตอนนี้เนี่ย RSI ของ H1 เนี่ยขึ้นมาจิ้ม overbought แล้วซึ่งเห็นไหมจากรอบเดิมก็คือตรงนี้มันมีสัญญาณคือถ้ามันไม่ผ่าน high นี้นะ เนี่ยมันเป็นสัญญาณของ hidden bear เห็นไหมเพราะฉะนั้นมีโอกาสที่มันจะลงแรงได้อีกนะ มีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสที่มันจะลงแรงได้อีก ส่วนถ้ามันขึ้นไปแล้วก็มันแบบจ่อๆแถวๆโซนเนี้ยก็อย่าให้มันเบรก3715 แล้วกันถ้าเบรก3715 ก็คือยาวแล้วนะไป 3,800 แล้วแหละรอบถัดไป หลุด 3693 มองย่อ1เที่ยวมีโอกาสที่มันจะย่อพักฐานลงมาแถวแนวรับโซนหัว PP ซ้ายตรงนี้เนาะหาจังหวะย่อ buy จากตรงนี้เพื่อขึ้นต่อไปใน direction ถัดไปเราจะใช้ low 3656 เป็นแนว stop loss โอเคแผนอัปเดตรอบกลางวันประมาณนี้ฮะขอให้โชคดีครับพี่ๆท่านสวัสดีครับ